ไทยนะครับ ก็คลิกที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เข้ามาก็ตลาดหลักทรัพย์ก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับผม ส่วนวิธีเข้าไปดูหุ้นนะครับ ก็จะสอนวิธีเป็นแบบที่เรียงตามตัวเลขนะครับ ตามตัวอักษร ก็กดเข้าที่ข้อมูลการซื้อขายครับ แล้วก็มาที่ค้นหาชื่อย่อบริษัทนะครับ เดี๋ยววันนี้หุ้นที่จะมาสอนอ่านนี้ก็จะเข้ามาก็เป็นเรียงตัวอักษรนะครับ ตาม A ถึง Z นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านงบย่อของ Home Pro นะครับ ก็ Home Pro นะครับ Home Pro นี่ลักษณะธุรกิจเขาก็ทำเป็นจำจำหน่ายเอาอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ พอเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ไปที่งบการเงินครับ อ่า นี้เราก็จะเป็นนี่จะเป็นงบอย่างย่อนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนแบบสำหรับมือใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็จะอธิบายแต่ละบรรทัดว่ามันหมายถึงอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะมาตัวไหนที่ต้องดูนะครับผม ก็เริ่มจากอันแรกนะครับ คือสินทรัพย์รวมนะครับ สินทรัพย์รวมเนี่ย ก็จะเป็นสินทรัพย์ทั้งหมดที่ดินพวกอาคารหรือว่าลูกหนี้นะครับ ก็จะรวมอยู่ในในสินทรัพย์รวมนะครับผม แล้วก็หนี้สินก็เป็นหนี้สินหรือเจ้าหนี้การค้าหรือว่าที่ทางบริษัทเนี่ยครับไปกู้ยืมมา แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะเป็นพวกกำไรสะสมหรือว่าทุนนะครับที่เริ่มต้น สินทรัพย์รวมเนี่ยจะเท่ากับหนี้สินรวมบวกส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับผมก็คือสองบรรทัดนี้นะครับ บวกกันได้บรรทัดนี้ ส่วนมูลค่าที่เรียกจดชำระแล้วเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าคงที่เนี่ยจะเป็นหมายถึงว่าบริษัทเนี่ยไม่มีการเพิ่มทุนนะครับ แต่ถ้าบางบริษัทเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเพิ่มขึ้นทุกปีก็ต้องไปดูว่าบริษัทน่ะเพิ่มทุนไปทำไมนะครับ หรือว่าเรียกเก็บจากผู้ถือหุ้นนะครับ บรรทัดต่อมาเป็นรายได้รวมครับ ก็จะสังเกตได้ว่ากำไรของ Home Pro เนี่ยครับผมในปี หกสาม หกสี่ ที่ลดมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาขายไม่ดีนะครับ แต่มาจากการปิดสาขานะครับผมทำให้ยอดขายเนี่ยลดลงบ้างนะครับผม แต่ก็กำลังกลับมาแล้วครับกำไรขาดทุนจากกิจกรรมอื่นก็ไม่มีนะครับกำไรสุทธินี่ก็เป็นกำไรสุดท้ายนะครับผมที่หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วก็จะอยู่บรรทัดนี้นะครับ ซึ่งมีข้อควรระวังนะครับว่าบางทีกำไรสุทธิเยอะ แต่ก็อาจจะหมายถึงว่า ไม่ได้กำไรจริงๆนะครับ เพราะว่าต้องเอาไปหารจำนวนหุ้น แนะนำว่าถ้าจะดูกำไรสุทธิจริงๆต้องดูที่กำไรต่อหุ้น เพราะว่าบางทีกำไรเยอะแต่จำนวนหุ้นก็เยอะไปด้วย มันก็ทำให้ ดูเหมือนกำไรเยอะแต่จริงๆกำไรน้อยนะครับ ต้องดูสังเกตกำไรต่อหุ้นนะครับผม ต่อมาเป็น อาร์ โอ เอ นะครับผม อาร์ โอ เอ ก็คือกำไรสุทธิหาร สินทรัพย์นะครับ ก็เอา สินทรัพย์ของบริษัทนะครับ มาหารกำไรสุทธินะครับ แล้วก็ อาร์ โอ อี ก็คือกำไรสุทธิหารอของผู้ถือหุ้นนะครับผม ซึ่ง อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี เนี่ยต้อง มากกว่าสิบเนี่ยถึงจะถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าได้เกินสิบห้าไปก็ถือว่าดีมากนะครับผม อัตรากำไรสุทธิเนี่ยครับ เป็นกำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเรียงตามปี แปดจุดห้า เก้าจุดหนึ่งหก อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนบรรทัดต่อมาเป็นราคาล่าสุดนะครับ คือตอนนี้ราคาล่าสุดที่ ผมอัดอยู่ที่วันที่สองเดือนสิบเนี่ยก็อยู่ที่ สิบสามจุดห้า บาทนะครับผม เป็นมูลค่าตลาดนะครับ ก็เป็นมูลค่าตลาดที่จำนวนหุ้นทั้งหมดคูณกับราคานะครับ ก็จะได้มูลค่าตามราคาตลาดนะครับ พี อี พี อี นี่จะบอกว่าเราเนี่ยซื้อหุ้นกี่ปีถึงจะคืนทุนนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าเราซื้อหุ้นประมาณ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ถ้าถือแบบไม่ได้ทำอะไรก็จะอยู่ ที่ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ถึงจะเท่าทุน อ่า พี วี วี ก็คือ บ่งบอกว่าเราเนี่ยซื้อถูกหรือแพงกว่าเจ้าของนะครับผม ก็คือถ้าต่ำกว่า ถ้าซื้อเป็นหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าซื้อเท่าเจ้าของนะครับ แต่อันนี้ก็คือว่า ตรงนี้ก็คือเราซื้อแพงกว่าเจ้าของเจ็ดเท่าเลยนะครับผม ถ้าต่ำกว่าก็อาจจะต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันมีธุรกิจ ขาดทุนหรือเปล่าทำไมมันได้ต่ำนะครับ ถ้าต่ำกว่าหนึ่งก็ถูกกว่าแต่อาจจะต้องระวังเลยนะครับ ก็ ตรง พี วี ก็คืออ่าราคา ราคาหุ้นนะครับผม หารด้วยอ่า มูลค่าตามบัญชีก็คือบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นบรรทัดนี้ ส่วนเงินปันผลนะครับ ก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีสองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามานะครับ ก็ต้องดูนะครับ ตัวเลขสำคัญเลยก็คือว่า ดูหนี้สินนะครับผมว่าหนี้สินบริษัทมีเยอะไหมเมื่อเทียบกับทรัพย์สินรวมนะครับ แล้วก็ กำไรต่อหุ้นนะครับ ก็ดูว่า เยอะไหมหรือเปล่าเมื่อเทียบกับ อุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ก็ต้องไปเทียบกับพวกดูโฮมหรือว่า Global นะครับผม อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี นะครับ ก็ ก็ อาร์ โอ อี ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ สิบสอง ก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ พี อี นะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ก็ยังถือว่า อ่า ยังพอแพงอยู่นะครับผม เพราะว่าอุตสาหกรรมก็ต้องไปดูว่า พี อี อุตสาหกรรมเนี่ยเท่าไหร่ แต่ สามสิบ ก็ ก็ถือว่าแพงนะครับ ก็สักประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า ก็ได้ครับ หลักๆก็ดูประมาณนี้ครับผม แล้วก็กำไรปันผลอีกบรรทัดหนึ่งครับผม ที่เราถือว่าเราถ้าเราถือหุ้นต่อเนี่ย เราจะได้ปันผลเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ครับ บริษัทหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ